สวัสดีครับ นี่คือมายากลส้อมงอนะครับ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ส้อมงอได้ มายากลส้อมงอเป็นมายากลที่ ถ้าถ้าเรารู้ความลับของมันเราก็จะเล่นได้ อันนี้นะครับ มีส้อมพลาสติก จะให้มันงอดูนะครับ เห็นไหมครับ งอหน่อยยังไงใช่ไหมครับไหมครับ งอบ้างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทำที่งอนงอนะครับ บางคนดูก็เป็นภารกิจแต่มันคือศาสตร์มายากลอย่างหนึ่งนี่นะครับ ซ่อมขอบคุณครับ